อ้าวจุ่มแดกแหกมันจ้ะ เป็นเห็ดบดที่ล่มคือเก่าจ้ะพี่น้องอุ้ยตัวนี้ยังมีแต่ขาใหญ่ๆเอาแต่ตัวขายาวพุ่นจ้ะ
ขาสั่น
เอาสันเอาไว้ เอ้ยเห็ดแกงอีหลี จงไว้โหลด ผู้ใดมาก่อนกับผู้นั้นละได้ นี่ค่ะ เอากระตาใหญ่หนึ่งจ้ะรอบนี้ได้แล้วกระตาใหญ่หนึ่ง สิแพ็คไว้จ้ะ ประมาณสามกิโลนะสังนะ
แม่นครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่สิบหกเมษายนหกแปดจ้ะสาวเพิ่งเดินทางกับสร้างกุ้งจ้ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อครับผม
เดินทางขึ้นภูมาเก็บเห็ดบดคือเก่าจ้ะพี่น้องมาลุ้นมาชมกันว่าสีโศกสีมันบ่จ้ะพิกัดกับบ้านน้องเมก ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกคือเก่าจ้า
ครับผม
ไปจ้ะไปดูน้ำกันเลยจ้า อ้าวจุ่มแดกแหกมันจ้ะ เป็นเห็ดบดที่ล่มคือเก่าจ้ะพี่น้อง
บ่มีลม
อ๋อบ่เห็ดฝนบ่
เออ <laughs> ลมบ่มีบ่เม็ดโอ้
โอ้ยงามเลยเนาะ
แม่น
ปากปิงจ้ะ ไปเลยซ่า เอาไปดอกอะไรเนาะ
แม่นครับ คัดเอาเด้อครับผม
มีขืนผู้เป็นอีกแบบหนึ่งเห็ดเกิดใหม่
ออกเป็นโซนเป็นไม้ครับ เป็นบางภู
ผู้ที่ถือฝนที่หลังเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าค้อนที่เฮาเก็บรอบบางหันก็เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งอยู่เนาะสร้างอัปเดตเนาะ
แม่นครับ
มันหาเพิ่นแตกอีกคือกันจ้ะ ไปข้างหน้าค่ะ จงไว้ เบิ่งจ้ะนะ กำลังแตก อีกแล้วจ้า เฮ้ยอ่อนๆเลย เอาเลยสร้างด้วย งามแต่เฮ็ดมานี่
อืม
ร่างดอกมันแตกเด้อ
ครับผม เอาจั่งซี้แหน่เนาะ
จ้ะเอาทางใต้เก็บทางใต้ บื้อมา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  มา จ้ะ โอ้ยอันส่วนเห็ดงามโห เก็บง่ายป่ะสะ
นะ
เป็นตาบ่หยาบเนาะ
แม่
ขาเป็นยาว ขาตัวนี้เอาได้เลย
เก็บง่ายบ่มีไผแย่ง <laughs>
แม่นอยู่บ่ถ้าเขาสิมาสวยๆดิเฮ็ดจั่งใด อีกจ้ะสองดอก อ้าวสร้างมาแล้วจ้ารอสร้าง กินความมันไปน้ำกันยาวๆเลยจ้า เฮ็ดแกงบ่
เก่ง
แกงอู้เอาให้เบิดนี่เด้อเสียดาย เอาเอา ไปขอนต่อไปเลยจ้า เอาเลยจ้า ส่งคือสีมันแต่เช้าเลยจ้ะ เอาหลุนกันอีกจ้า เจออีกแล้วจ้ะ
เอาเลยบ่
เอาเลยซะ เอาไปดอกไงเพิ่นติ
เอาได้เนาะ
ดอกน้อยจังไว้
ขอเอานี้ได้ไหม
<laughs>
โอ้ย
เป็นเหงาเลย เอาเงาเถอะ เอาก็เป็นไผ่เบิ่งโอ้ย สุดยอดเลยจ้ะลุยสร้างลุย อุ้ยตัวนี้ยังมีแต่ขาใหญ่ๆ เอาแต่ตัวขายาวพุ่นจ้ะ
ค่าสัตว์นี่
เอาสันเอาไว้ เอ้ยเห็ด
เก็บค่อยๆครับ อย่าดอกขึ้นแตก โอ้
สองจิตสองใจ จักสิมาบ่มาสุดท้ายมาคือเก่าจะอดบ่ได้ ผู้ทิศอีหลี จ้ะ ตัวนี้รอบางสองเสมอเนาะเอาออกจ้ะ นี่ได้สร้างดิ กำลังแตกปุติปุติ อืมดีจ้ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย มีแต่รุ่นแกงแสบมัน นี่เด้เล่นมาเลย มันขุนไปไหน ที่แม่เห็นอยู่ เอาบ่ได้ เอาแต่ตัวอ่อนได้ตัวเก่าบ่เอา
เด้อคือแตกหลาย
<laughs>
เต็มเลยเลย
สร้างเพิ่นเราจะมาเอาอีก โอ้ตัวน่ะสูบได้เอาเลย อีกสองจูมนี่เอาแน่ เงาเลย มาจ้ะ อีกหนึ่งค้อนที่อยู่ไป เห็ดด้วย
นี่บ่
จ้ะ ฮึมีคนตัวนี้
เห็นหรอ
โอ้ยกำลังแตกเนาะ
เอาไป
เปิด อืม
ห้อยแตกที่หลาย
แตกไหม เอาเลย ใครยุ่งมีดอกเอาได้อยู่เนาะ สันเสียดายเลยจ้ะ
ไป
เรื่อยๆเลยจ้ะ นี่ไต่ดอก
ไอ้นี่
นี่ไต่ดอกกระด้าง โอ้ยนี่นี่นี่ ลูกกาพุ่นนะ ออกสุดเหงาเลย น้ำ ทุกคนคมลงก่อน น้ำงาก็มีแต่บ้านนี้ อ่อนดีแฮะ ทางไหนก็มีนะ
เฮ้ย
เห็นดิ เอาหนึ่งดอก พี่ <laughs> เบิ่งจ้ะมาน้ำจังสีเลย นี่ เบิ่งค้อนไงเพิ่นมีปะ ค้อนไง ปีแรกว่าเนาะ บ่เห็นซะ สุดยอดเลยเนาะ แต่ไม่ยังไม่แต่มีแต่เห็ด เห็ดแกงทั้งนั้น เอ้ยเห็ดแกงอีหลี เอาเลยเก็บเลย
กลับมาเทละเหงาเทละเหงาอยู่
ไงเหี่ยงเนาะ พี่เราซะฝน เล่มน้ำงานหน่อยๆกับลายเตืออยู่นั่นอยู่เนาะคอนี่เนาะ
ไปเรื่อยๆ
จ้ะ พอแล้วจ้ะ มันสิตกมาถือคนบ่เนาะ จงเลยร้ายอยู่จ้ะ เห็ด เดี๋ยวซ้ำเหรียญหาเหรียญบาทเนาะ อุ่นแกงแซ่บๆหอมๆ โอ้ย
เอาบ่ได้ก็หลายอยู่
กำลังแตกเนาะ
แม่เอาแห้ง มันสิตกอีกบ่จัก
ฝนบ่ตกถือนี่มืออื่นก็งามเนาะ
แม่ตกอีกเรียบร้อยครับ พอไปเลยบ่จัก ดอกน้อยๆเพิ่น
อืม แม่น <laughs> งามงาม อย่าตกเด้อฝนเฮ็ดจงไว้หลายแฮง
ตกเพราะมาหดเห็ดนี่ละ
บ่ได้
บ่
ตกก็บ่ได้เลย ให้เพิ่นอบเอาอยู่นี่ละ เพิ่นเพิ่นเทิงสร้างสิจงไว้จ้ะ
เอาไว้บ่มัน ปลา
เพิ่นสิมาเอาใหม่
สิเหลือบ่
<laughs> เหลือมา นี่เดี๋ยวสฝนลงไปกันเด้อจ้ะ งามแท้ โอ้ย
เหียก็มีเอาเบิ่ง
อย่าให้เหลือเด้อสร้างเด้ออย่าให้เหียเด้อ แกงแสบแห้งได้เฮ็ดรุ่นนี้
เป็นหยัง
แบบอุ้ยเก็บง่ายกว่าหลอบ รังมือสองมือหันเนาะ แบบนุ่มๆเลยจ้ะ พี่ สี่ดอกพอแกงว้าด สุดๆอะไรเลย สร้างให้เรียมมาเลย เดี๋ยวเอาให้เบิดเด้อ มาเลยจ้ะพี่ นี่เจ้าของสาวพร้อม น้องเขียดตะปาด ขายาว บรรยากาศดีจ้ะแสงแดดบ่จ้ะ
หาหน่อยจังเนาะ
ขาวขาว โอ้ย มาอีกแล้ว อู้ยนะ นี่แต่เห็ดจ้ะ อ้าว
เดี๋ยว
มาขนาดบ่
เอาสินะ
ข้าวมันยานดอกแตก <laughs>
แก
คือแกงวะ
เบิ่งสิล่ะ
อู้ยแกงแกงแกง นั่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บแห้งจ้ะ
อ่อนๆเลย
เหนียวดีขนาดเลย เห็ดธรรมชาติ ไปทางใดก็พอได้อยู่จ้ะมันอยู่ คัดเอาซะ เป็นเห็ดอีหยังไง ออกก่อนก็ออกรุ่นเนาะ เอาเป็นคอนต่อไปอีกจ้า ตัวนี้จ้ะ งามแห้ง ปล่อยกันจ้า
ห้อยจะเก็บบ่นี่
บ่ พี่น้องเพิ่นเก็บเต็มบ้านเลยอ่ะ เพิ่นคิดว่าบ้านใหญ่ไปจัก มันก็ขาที่ล่ะ ฟังกันเดี๋ยวว่าฟัง พี่ หลายอยู่จ้ะ โอ้ยเก็บเพิ่นก็รู้ใส่จุ่ม งามเลยเลยจ้ะ อ๋อนี่จ้ะ แยกกันหากระสร้างจ้ะแยกกันเบิ่งคอน งามงาม จ้า เห็นอยู่บ่ ฮะ เห็นอยู่ เอาลุยมาเลยซ่า โอ้น่าจะขึ้นพร้อมกันเบิดเนาะ จงไว้นี่หลายแห่งเลยจ้ะ นี่จะกกขาใหญ่ๆ
มันมาผ่านพี่จะได้
เรียบร้อย
เขาเลยบ่นี่
บ่บ่เอาแต่ขายาว
นี่บ่
จ้ะ จงไว้โหลด ผู้ใดมาก่อนกับผู้นั้นละได้ นี่ขาหมอนขายาวๆเอาเลย โอ้ยเห็ด อ้าวจะมันงาม
นักอยู่ด้วยเขา
นักไว้เห็ดแบบ ที่สุดว่าอย่างไรนะสาวแต่ว่าหนุ่ม
อืม
ช้ำห่วงเห็ดนี่ หอม เอาเลยเอาเลยจวดจวด เพราะเราจะไปอีกหลายขอนมาก นั่นนี่เขามาแล้วเอ้า เอา
อ๋อนี่คือผมบ่
ถามหาคนมาหานี่เอง ยังว่าค้อนนะเพิ่งเก็บแล้ว
ไปไป
ไป
เปิดเลย
จวดจวด
เอาไปเลยเนาะ
เจออีกแล้ว
ช่วงนี้รุ่นใหญ่บ่
อ่ะมันแข่งกับความไวจ้ะเพราะว่าคนมาเลย อยากจวด แบบบางหันมันสบายใจแห่งเลยจ้ะ
อืม
ถามหาคนร้าย
ล้างเห็ด ร้อนเลย
เห็ดนี่โผดโผดจากค้อนแกนรันก็งาม นี่จะเห็ดหลุนแกงเลยจ้ะ ลุยจ้ะลุย
ย่างมาโดนเติบบ่
นี่จ้ะเอาฝากคอนถึงใจเนาะ นี่จ้ะดอกน้อยเพิ่นเอาไว้ อ่า
เอาบ่
บ่แม่นเลย เก่าเลย บรรยากาศจากฝนตกทำจีเห็ดเถอะเนาะ มันจงไว้ร้ายอยู่จ้ะ ลองเอาไปได้ ดอกงามอยู่จ้ะน้ำสาง เอากระตาใหญ่หนึ่งจ้ะรอบนี้ได้แล้วกระตาใหญ่หนึ่ง สิแพ็คไว้จ้ะ ประมาณสามกิโลนะสังนะ
แม่นครับ
ถ้าเต็มแบบยัดๆถุงนี้ประมาณสิบ เราสิไล่ลมไว้ก่อนจ้ะ
เอาแห้ง
เอาแห้งมือนี้อู้ไปตาฝนตกห้ามเฮ็ดดอกหน่อยเฮ อ้าวอุ้ยงามแห้งงามแห้งจ้ะเฮ็ด สุดยอดเลยจ้ะทารุณน้ำซาฝนก็สร้างกงอีกจ้า งามเลยจ้ะ
ต้องมีอีกรอบแท้ๆเกินจักมือเนาะ
อันนี้ มันสิเกิดอีกจักมือนะรอบนี้
งานคอนสูงแฮง
พอ ไม่มีหลายรุ่นจ้ะแต่ก็มี นี่ แบบนี้จ้ะ อืม แบบนี้เต็มที่งามแฮะ อีกแล้ว ถ้าเป็นใหญ่นี่ก็หลายอยู่เนาะถือว่าหลายอยู่จ้ะ ถ้าเพิ่นมีหลายหลุน
มื้ออื่นพอดี
หลุนใบหูเหรียญสิบเหรียญหาเหรียญบาทปากปิ้งมีจ้ะแต่ก็มี
มื้ออื่น อื่นใหญ่แรงแต่ฝนตกใส่
แต่คันฝนตกใส่แมลงนี่มื้ออื่นเก็บได้เบิดสิดอก นี่จ้ะนี่นี่ที่จงไว้ กำลังแตกเต็ม นี่เด้อ น้ำ ตรงนี้งานหน่อยๆจ้ะ เอาแห้งจ้ะคนจนอู้จนเหงา เอาฝน จนเมื่อยจ้ะ งานหน่อยๆเลยจ้ะ เป็นไงบ่เอา เห็นแต่หมอ คือสุดยอดอีหลี บ่น่าเชื่อนะจ๊ะเพอเก็บดอกใหญ่ไปแล้ว ยังสิได้มาเก็บดอกหน่อยอยู่ ออกสอนไปเลย งาเดียวพ่อแกง แกงกินผู้เดียวนี่อิ่มเลยจ้ะ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ก็ไปต่อบ่ได้จ้ะมืดฟ้ามืดฝนมาสาวฝนก็เลยลงจากภูก่อนจ้ะ ถามมาลุ้นนำกันมื้ออื่นนี่สิมีความโศกความหมานคือมื้อนี้บ่จ้ะพี่น้องเต็มกระบุงใหญ่เลยจ้ะมีแต่เห็ดแกงหมานสุดยอดเลยจ้ะมาพอเห็ดเกิดใหม่จ้ะมื้อนี้
ออกหน่อยแล้วก็หลายเนาะ
จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นนี่สาวฝนก็สร้างกุ้งสิโศกสิหมานซ้ำใดจ้ะสิมีความอลังการในพี่น้องเมืองอีกบ่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า